สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Thailand Story Today อีกครั้งนะครับ เพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ เวลาเดินผ่านใครสักคนที่ดูน่าสงสาร จนเราใจอ่อนยอมควักเงินให้ แต่พอหันหลังกลับไปดันเห็นเขาลุกขึ้นเดินปลอซะงั้น ความรู้สึกแบบอีหยังวะเนี่ย มันไม่ได้เกิดแค่กับคนนะครับ แต่วันนี้เราจะพาไปดูแก๊งต้มตุ๋นสี่ขา ที่งัด skill การแสดงระดับฮอลลีวูดมาหลอกกินฟรี จนชาวต่างชาติที่ได้ดูคลิปนี้ ถึงกับอึ้งและคอมเมนต์กันถล่มทลาย เรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยครับ เรื่องมันเริ่มมาจากคลิปไวรัลของคุณน้องแนท201 ครับ เปิดฉากมาเราจะเห็นน้องหมาสีน้ำตาลตัวหนึ่ง หุ่นก็ดูสมบูรณ์ดีนะ แต่น้องกำลังลากขาหลังสองข้างไปกับพื้นถนน ภาพที่เห็นคือขามันแบออกลากครูดไปกับหิน ดูแล้วเหมือนน้องเป็นอัมพาตช่วงล่าง น่าสงสารมากครับ จังหวะนี้ใครที่เป็นคนรักสุนัขก็ต้องน้ำตาซึมครับ อยากจะรีบหาเบอร์มูลนิธิมาช่วยด่วนๆ แต่เดี๋ยวก่อนครับ จุดพีคมันอยู่ที่เสียงสวรรค์ของเจ้าของคลิปที่ตะโกนถามไปว่า เธอขี้เกียจหรือเธอเดินไม่ได้อะเชื่อไหมครับว่าประโยคนี้ศักดิ์สิทธิ์กว่าเวทมนต์พอน้องได้ยินปุ๊บปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นทันทีครับ จากหมาพิการลุกพรึบกลับมายืนสี่ขา แล้วสะบัดก้นเดินหนีไปหน้าตาเฉย ทิ้งความสงสารของเราไว้กลางทางเลยครับ เหตุการณ์นี้สะท้อนอะไรบางอย่างที่น่าสนใจมากครับทำไมน้องหมาถึงเลือกใช้วิธีเรียกร้องความสงสารแบบนี้คำตอบส่วนหนึ่งอยู่ที่นิสัยพื้นฐานของคนไทยนี่แหละครับ เราขึ้นชื่อเรื่องความขี้สงสาร เป็นชาติที่มีความเห็นอกเห็นใจสูงมาก เวลาเราเห็นใครลำบาก หรือเห็นสัตว์บาดเจ็บ คนไทยส่วนใหญ่จะไม่เดินผ่านเฉยๆครับ ต้องหยุดดูต้องหาทางช่วย หรืออย่างน้อยที่สุดก็ต้องมีของกินติดมือยื่นให้ วัฒนธรรมบ้านเราคือการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน หรือการทำบุญทำทานนั่นเองครับ เราถูกสอนมาว่าการเมตตาต่อสัตว์เป็นกุศล พอหมาจรจัดไทยได้รับความใจดีแบบนี้บ่อยๆเข้า สมองอันชาญฉลาดของพวกมันก็เรียนรู้ครับว่า ถ้าฉันทำท่าทางน่าสงสาร มนุษย์จะเอาไก่ย่างมาให้ ในทางจิตวิทยาศาสตร์เขาเรียกสิ่งนี้ว่า learn behavior หรือพฤติกรรมการเรียนรู้ครับ น้องหมาตัวนี้อาจจะเคยเจ็บจริงมาก่อน แล้วตอนนั้นมีคนใจดีเอาของอร่อยมาป้อน มันเลยจำฝังใจว่าความน่าสงสารเท่ากับความอิ่มท้อง พอหายเจ็บปุ๊บก็เลยงัดมุกเดินมาใช้ทำมาหากินซะเลย เรียกว่าใช้ความขี้สงสารของคนไทยให้เป็นประโยชน์สุดๆ แต่ขอฝากเตือนด้วยความหวังดีนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ถึงน้องจะน่ารักและตลก แต่พวกหมาล่าหรือลูกชิ้นปิ้งปรุงรสเนี่ย จริง ๆ อันตรายกับน้องหมานะครับ ทั้งโซเดียมทั้งไม้เสียบต้องระวังกันด้วยนะครับ ถ้าจะให้จริงๆ รูดไม้ออกเอาแต่เนื้อให้น้องจะปลอดภัยกว่าครับ คลิปนี้ไม่ได้ฮาแค่ในไทยนะครับ แต่ดังไกลไปทั่วโลกเลยทีเดียว เราไปลองดูกันดีกว่าว่า ชาวต่างชาติเขารู้สึกยังไงเมื่อเจอการแสดงขั้นเทพของสุนัขไทย ที่เล่นกับความสงสารได้เก่งขนาดนี้ ชาวเน็ตท่านแรกมองว่าเป็นเอกลักษณ์ของบ้านเราเลยครับบอกว่าคนไทยตลกหมาไทยก็ตลกเหมือนกันคอมเมนต์ต่อมาครับเพื่อนบ้านชาวมาเลของเราก็มาแซวครับอุตส่าห์เหนื่อยทำการแสดงไม่ได้จะให้ลูกชิ้นแต่ดันโดนดุซะงั้นคอมเมนต์ต่อมาครับท่านนี้มองด้วยความเอ็นดูสุดๆครับนางฟ้าผู้น่าสงสารคงจะหิวจริงๆแหละให้อาหารน้องเถอะ คอมเมนต์ต่อมาครับเริ่มมีความหวาดระแวงในความฉลาดของน้องครับทำไมไม่มีใครพูดถึงเลยว่านี่มันน่ากลัวนะหมาสมัยนี้ฉลาดเกินไปแล้วคอมเมนต์ต่อมาครับแซวพี่สาวตัวเองก็มาครับนี่มันพี่สาวฉันกลับชาติมาเกิดชัดๆคอมเมนต์ต่อมาครับท่านนี้อ่านเกมขาดครับบอกว่าหมาน้อยพยายามจะขออาหารแต่เจ้าของคลิปรู้ทันนางดีคอมเมนต์ต่อมาครับแต่ถือว่าเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมเลยนะคอมเมนต์ต่อมาครับชาวฝรั่งเศสท่านนี้มองมุมต่างครับวิเคราะห์ว่าจริงๆมันอาจจะแค่เกาพวกเห็บหมัดหรือแมลงที่ติดมาเพราะอากาศร้อนชื้นก็ได้นะคอมเมนต์ต่อมาครับชาวเยอรมันท่านนี้ขอคารวะเลยครับผมเห็นมาเยอะนะแต่หมาที่แกล้งทำเจ็บเนี่ยเพิ่งเคยเห็นยอมใจเลยเจ้าตัวเล็กคอมเมนต์ต่อมาครับท่านนี้ยอมรับในความพยายามครับนางรู้วิธีทำมาหากินนะเนี่ยคอมเมนต์ต่อมาครับสำหรับท่านนี้มันคือเรื่องของปากท้องครับนี่แหละคือธุรกิจคอมเมนต์ชื่นชมความทุ่มเทก็มีครับต้องยอมใจในความพยายามจริงๆคอมเมนต์ต่อมาครับสรุปเหตุการณ์ในคลิปได้เห็นภาพมากครับเธอถามว่าขี้เกียจหรือเดินไม่ได้และวินาทีที่โดนจับได้นางก็รีบโกยแนบไปเลยส่วนท่านนี้บอกว่าถ้าเป็นกรรมการจะให้รางวัลเลยครับลำพังแค่ฝีมือการแสดงแทนที่จะได้รางวัลออสการ์ผมคงเหมาทั้งร้านให้น้องไปเลยคอมเมนต์ต่อมาครับยอมรับเลยว่าหมาสมัยนี้ไม่ธรรมดาหมาทุกวันนี้ฉลาดกันจริงๆส่วนท่านนี้มองโลกในแง่ดีสุดๆครับหรือน้องอาจจะแค่กำลังยืดเส้นยืดสายเฉยๆก็ได้นะมีคนเป็นห่วงจริงๆจังๆด้วยนะครับได้โปรดพาน้องไปหาหมอเถอะสงสารน้องเกิดอะไรขึ้นกับขาเขานะส่วนท่านนี้ชื่นชมมันสมองอันปราดเปรื่องครับเจ้านี่ฉลาดเป็นกรดเลยคอมเมนต์ต่อมาครับให้ค่าจ้างน้องหน่อยเถอะเหนื่อยแสดงมาตั้งนานคอมเมนต์ต่อมาครับและรางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำยอดเยี่ยมชายได้แก่เจ้าหมาตัวนี้การแสดงยอดเยี่ยมมากคอมเมนต์ต่อมาครับท่านนี้บอกเหมือนโดนหักหลังเลยครับตอนแรกฉันสงสารมันนะแล้วก็เพิ่งรู้ว่าโดนต้มซะเปื่อยเป็นตำนานจริงๆส่วนท่านนี้ทึ่งในความเร็วการเปลี่ยนบทครับเปลี่ยนโหมดจากอัมพาตเป็นนักวิ่งภายในไม่กี่วินาทีส่วนท่านนี้ขำท่าทางของน้องครับท่าทางที่มันหันกลับมามองแบบได้ผลไหมนะไม่ได้หรอเคงั้นไปละมันฮามากคอมเมนต์ต่อมาครับความเชื่อใจถูกทำลายลงไปแล้วครับปัญหาเรื่องความไว้ใจคนของฉันพุ่งขึ้น 100% หลังจากดูคลิปนี้คอมเมนต์ต่อมาครับฉันพนันเลยว่าเขาต้องได้ไส้กรอกฟรีมาเยอะมากด้วย trick เล็กๆอันนี้คอมเมนต์ต่อมาครับยกให้เสียงเจ้าของคลิปเป็นยาเลยครับเสียงตะโกนของผู้หญิงคนนั้นคือยาวิเศษที่เขารอคอยหมอต้องเกลียดเธอแน่ๆคอมเมนต์ต่อมาครับโดนจับได้แบบชัดแจ๋วระดับ 4K ดิ้นไม่หลุดแน่คอมเมนต์ต่อมาครับมันรู้ตัวว่าแผนแตกแล้วก็เลยรีบหนีไปบนหินกรวดซะเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ยกย่องเป็นมืออาชีพเลยครับ หมาตัวนี้เป็นนักต้มตุ๋นมืออาชีพ นับถือในความพยายามเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ยกให้เป็นที่สุดของปี นี่คือการหักมุมที่ตลกที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาทั้งปีเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาควรได้ขนมกินนะ แค่ค่าความบันเทิงที่มอบให้ก็คุ้มแล้ว ส่วนท่านนี้อยากสมัครเรียนกับมันเลยทีเดียวครับ อยากรู้จังว่ามันเปิดคอร์สสอนวิธีหลอกมนุษย์ไหม คอมเมนต์ต่อมาครับ จังหวะหยุดก่อนจะออกวิ่งนั้นน่ะ มันสมบูรณ์แบบเหมือนในหนังเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ประสบการณ์โชกโชนมาแน่นอน ดูออกเลยว่าซ้อมบทนี้มาหลายรอบแล้ว มืออาชีพชัดๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่เคยรู้สึกถูกหักหลังและขำไปพร้อมๆ กันขนาดนี้มาก่อน คอมเมนต์ต่อมาครับ เจ้าหมาเนี่ยมีอนาคตในฮอลลีวูดแน่ๆ ถ้าหากินกับร้านข้างทางไม่รุ่ง คอมเมนต์ต่อมาครับ มันคงจะพูดในใจก่อนจะวิ่งว่า ยกเลิกภารกิจ ยกเลิกภารกิจหนีเร็ว คอมเมนต์ต่อมาครับ เจ้านี่ทักษะเอาตัวรอดเลเวล 1000 แน่ๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ ใครก็ได้เอาบัตรสมาชิกสมาคมนักแสดงให้หมาตัวนี้ทีเถอะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ขำหนักมากที่ผู้หญิงตะโกนปุ๊บ มันหายป่วยปั๊บเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ คลิปนี้พิสูจน์เลยว่าหมามีอารมณ์ขันและรู้จักหลอกลวง และสุดท้ายเปรียบเทียบกับซุปเปอร์ฮีโร่เลยครับ ฟื้นตัวได้ไวกว่าวูล์ฟเวอรีนอีก ประทับใจจริงๆ เห็นไหมครับว่าอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ตาเห็น โดยเฉพาะในประเทศไทยที่เต็มไปด้วยคนใจดีและขี้สงสาร น้องหมาตัวนี้พิสูจน์แล้วว่ามันรู้จักมนุษย์ดีกว่าที่เรารู้จักพวกมันซะอีก ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับสุดน่ารักจาก TikTok ช่องน้องแนท201 ด้วยนะครับ ใครที่อยากดูความกวนของน้องแบบเต็มๆ ผมทิ้งลิงก์ต้นฉบับไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามไปกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องนักแสดงของเรากันได้เลย สำหรับวันนี้ Thailand Story Today ก็ต้องขอลาไปก่อน ถ้าแถวบ้านเพื่อนๆ มีหมาที่งัดมารยา 100 เล่มเกวียนมาใช้แบบนี้ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ